ได้ยินเสียงคนเดินครับ อยู่ข้างบน อย่า jump scare อะไรก็พอนะ แค่ puzzle อย่างนี้ยังพอจะคิดได้อยู่บ้าง ไปไงเนี่ย นี่เราอยู่บนดาดฟ้าตึกเหรอ น่าจะเป็นป้ายอะไรสักอย่าง ป้ายตึก ยังไงอะสไลด์ลงไปเหรอ ตายห่าไอ้เหี้ย เอ้ย สไลด์ลงไปทำไม เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องมีอะไรที่ให้เราทำบ้างสิ ขอมองข้างล่างก่อน มีที่เกาะปะ อุ้ย เผลอตก กระโดดไม่ได้ เอ๊ะ นี่มันอะไร แต่มีบันไดอยู่ด้านซ้าย ถ้าเราตกไปปุ๊บ แล้วเราเกาะบันไดด้านซ้ายทันไหมเอ่ย ขอลองหน่อยนะ ทันก็เหี้ยแล้วไอสัตว์ แรงมันพุ่งขนาดนี้จะไปทันได้ไงวะ มันดูทรงเหมือนต้องโดดข้ามไปตึกหนูนะแต่มันจะเกาะยังไงถึงอะ เราไม่ได้มีไอเทมอะไรเลยอะ เอาขาหักไปที เฮ้ยเราอาจจะเกาะถึงได้ ถ้าเรากระโดดแต่แรกอะกระโดดรัวๆ เพราะมันจำได้เมื่อกี้ ลองดูที่กระโดดแบบทีๆ อ๋อ คนเดินอยู่ข้างล่าง ซอมบี้เดินอยู่ข้างล่าง โอ้ยนี่ไง วู้ มันมีท่อ แต่ถ้าลงข้างล่างตรงนั้นก็ตายอยู่ดีเพราะสูงมาก โอเค เราต้องหาวิธีส่งตัวเราลงไปข้างล่าง อึ๊บ เหมือนเขาเข้าแถวเดินอะไรกันสักอย่างเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยเกาะอันนี้ได้ เกือบแตกกู ฮึบโอ้ย เขาเดินไปไหนกันแค่นั้นเอง เกาะท่อตรงนี้ใช่ไหม โอเค เกือบทะลึ่งโดดแล้วกูเมื่อกี้ อะไรคือการเดินย่ำเท้าพร้อมกันขนาดนั้นวะ เร็ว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  มันไม่มีชีวิตเลยพวกเนี้ย โอเคเข้าได้แล้ว โอ้ยกูนึกว่าจะล่วงตายอีกไอ้เหี้ยกูก็เก่งซะ เดี๋ยวก่อน อ๋ออาจจะต้องดันบันไดไปได้ปะโอเค <laughs> ต้องคิดเยอะๆตอนเนี้ย ต้องคิดเยอะๆหน่อยละ อันนี้สวิตช์อะไรอ่ะ กดได้ไหม อ๋อกดได้ มันไม่จะกดให้มันมาตรวจสอบตัวเองทำเพื่อ อุ้ย ศพมนุษย์เหรอ เอ้าขึ้นไงอ่ะ เอาอีกแล้ว puzzle เยอะจัดเลย เราต้องดูก่อนว่าเราอะไรเราจับต้องได้บ้าง โคตรจุกอะโคตรจุกอะ สวิตช์อะไร อ้าวแล้วขังตัวเองออลิฟต์ โอ้อ๋อถ้าเปิดการทำงานของไฟฟ้าระบบไฟฟ้าแต่หุ่นยนต์ตรวจจับก็จะทำงานด้วย แต่เราก็จะสามารถใช้ลิฟต์ได้ประมาณนี้ปะ โอเค ผมก็นึกว่าเกี่ยวอะไรกับคนเดินข้างบน ทำไมดนตรีมึงระทึกขึ้นอ่ะ ไอ้นกพิราบ หนีไป นกปากห่าง เฮ้ยโดนทำไมดนตรีมึงระหุ้ย ปลอมตัวเหรอ เฮ้ยมึงกล้องมึงส่องกูอย่างนั้นนะ ไอ้เชี่ยต้องเดินตามจังหวะ <laughs> เดินเลยขอโทษ ไอ้สัตว์ มันแปลกๆนะ เดินไม่พร้อมเขาหยุดไม่พร้อมเขาเนี่ย เดินเลยก้าวหนึ่ง เอาแล้วไปทดสอบการกระโดดเหรอ ไอ้เหี้ยแล้วไม่แล้วเราโคตรเนียนเลยอ่ะกูเสื้อแดงคนเดียว ไอ้เหี้ยต้องกระโดดด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยโคตรเนียน ออกได้ยัง โอเค ถ้าอยู่ในเส้นต้องกระโดด อันนั้นอยู่ในเส้นต้องทำอะไรอ่ะเส้นนั้นต้องทำอะไรอ่ะไม่ได้มอง อ๋อต้องหันกลับต้องหมุนรอบ อะไรจะพร้อมเขาขนาดนั้น ทำไมเซ็นเซอร์มึงกระพริบอ่ะ กล้อง ช้านิดเดียวไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยมึงอย่าซีเรียสมากขนาดนั้นดิ กูปลอมตัวเหมือนขนาดนี้มึงจะทำดนตรีระทึกทำไมอ่ะ โอเคผ่านแล้วล่ะ ดูเสียงไอเสียงดนตรีไม่ได้กับเสียงหัวใจเต้น มันเป็นบริษัททดลองมนุษย์เหรอ แล้วคนอื่นเสื้อดำกูเสื้อแดงเนี่ยมึงดูไม่ออกได้ไงวะ อ้าวชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเห็นเหรอ ดีนะอันนี้เป็นฝูงซอมบี้ มึงอย่าบอกนะอุ้ย เอาแดกเป็นอาหารหมาไปทีกู คิดว่ามันจะโดดลงมาไม่ได้ <laughs> คุยเอ้ย ยังไงวะ ต้องวิ่งไปเลยเหรอ มันไม่ทันน่ะ โอ้แดกอร่อยเลยเอาหมาใจเย็น อ๋อโอเค ตรงนี้มันเป็นทางลงโนนถูกไหมเราต้องให้หมาวิ่งมาตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยปีนขึ้นไป โอเคเข้ามาดิ เอ๊ะมันขึ้นไม่ได้มันต้องวิ่งอ้อมเฮ้ยไอ้เหี้ยเฉียบเฉียบ โดดมาดิ แล้วเราควบคุมสมองทำไมก่อน ให้ตัวข้างบนทำอะไรอ่ะ อ๋ออย่าบอกนะลากเครื่องอันนี้ไปอ่ะอ๋อ โอเคให้มันดันเครื่องให้มันดันเราไป นี่อย่างล้ำ เฮ้ยไม่ธรรมดานี่หว่า นี่ อ้าวชิบหายแล้วกล่องแดงกูไม่รู้กูดันไปก่อนเลยแล้วกัน อ๋อเปิดสวิตช์ประตูเฮ้ยอย่าบอกนะเราต้องเอามันไปด้วยเหรอ เราต้องเอาเครื่องนี้ไปด้วยครับคิดว่า โอเคดันไปลูก เราต้องไปพร้อมกันลูก ซอมบี้ลูกรัก แล้ว อ๋อคือกูต้องลงตรงบันไดวนใช่ไหม นี่เหรอ แล้วไงอ่ะโดดลงไปกูว่าตายแน่เนี่ยแต่บันไดวนไปไม่ได้อ่ะ แต่กล่องแดงอ่ะ กล่องแดงคืออะไรก่อนขอดูกล่องแดงคืออะไรวะ อ๋อเอากล่องแดงออกจากสวิตช์ประตู ปุ๊บประตูปิดแล้วเราก็มาขึ้นตรงนี้เพื่ออะไรวะ เอากล่องแดงออกจากสวิตช์ประตูทำไมอ่ะ ก็สุดแล้วไม่ใช่เนี่ยก็สุดแล้วอะถ้าเราลงไปเราก็ตายเลย อย่าบอกนะให้ซอมบี้ควบคุม อะไรอีกสักอย่างหนึ่งอะ ควบคุมในควบคุมเหรอ เอ้า what the fuck ไอ้เหี้ย3ชั้น แล้วไงเอาซอมบี้อีกตัวดันไปเหรอ ไม่ได้ เอ้ยข้างบนมันเหมือนมันมีอะไรอยู่อะ อ๋อแล้วคราวนี้เราเอา ตัวเราเก็บไว้นี่ก่อน มันก็หลุด2อะดิ อ๋อเอาซอมบี้ขึ้นนี้ไปเหยียบสวิตช์เหรอโอเค เอาซอมบี้ตัวนี้เหยียบสวิตช์แล้วเราก็ปลดซอมบี้ตัวที่1ออก แล้วเอาซอมบี้ตัวที่1อ้าย อ๋อแล้วเราขึ้นไปควบคุมซอมบี้ตัวที่1ใหม่กูเกือบร่วง โอเคเข้าใจแล้วโอ้โหเฮียซับซ้อนจัด แล้วข้างล่างมันลานอะไรวะน่ะ แล้วก็เอาซอมบี้ไปเปิดสวิตช์ตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย โอ้ต้องเปิดค้างไว้ด้วยนะ โอ้ยวิศวกรรีบไปคุมเครื่องเลย โอ้อย่าบอกนะว่าให้คุณร่วงลงไปข้างล่างแล้วไม่ตายอีกเหรอเนี่ย เราเอาตัวเรามาไว้ตรงกลางก่อน โอเคแล้วเอาซอมบี้นี้ไปเปิดสวิตช์ แล้วเราก็ปลดตัวเราลงไปใช่ไหม เดานะ มันต้องไม่ตายดิเพราะมันไม่มีอะไรให้คิดแล้วอะ เฮ้ยตายยังหมา ไอ้เหี้ยยังไงวะนะ ประตูมันปิดเร็วจัดอะ อ๋อต้องเอาลองเอาไว้ริมสุดดิเผื่อจะทัน แบบเสี้ยววิตรงปะเลงดิ ประมาณนี้แล้วกันน่าจะตรงไอ้หนูดึงไว้ลูก ให้สุด เอานะ ทันไหมเอ่ย วู้ไอ้เหี้ยทันข้างล่างเป็นน้ำโอเค อ๋อ ไปไงเนี่ย ไม่บอกนะต้องดึงอะไรมาปีนอีกปะเนี่ย มันต้องมีขอนไม้ถังกงถังแก๊สอะไรที่ลอยน้ำได้แผ่นไม้เหรอ ชิบหายแล้วไม่มีอะไรเลยเฮ้ยข้างล่างใต้น้ำล่ะ อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไงแผ่นไม้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ หายใจไม่ออก ขึ้นเพื่อ มึงต้องดันไปก่อน โอเค ไป ตีน้ำไป ขึ้นไปเหรอ โอเค จิบจิบ ช่องแอร์ สวิตช์ อะไรอะลดระดับน้ำเหรอ อ๋อลดระดับน้ำ กดอีกทีน้ำขึ้นปะเนี่ย โอเคกดอีกทีน้ำขึ้น นี่ไงโซ่เฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างเหมือนมีอะไรเลยอะ อะไรเนี่ย เอาแล้วจะโดดยังไงอะ อันนี้ลอยได้ปะเนี่ย นี่มันเป็นปูนนี่หว่า เราต้องไปดันกล่องอะไรมานี่ฝาอะไรเอ่ย อ๋อเพิ่มระดับน้ำเพื่อขึ้นมาตรงนี้เหรอ เดี๋ยวก่อน แล้วก็โดดไปที่เดิม อ๋อประเด็นคือเราต้องขึ้นโซ่นั้นให้ได้ด้วยวิธีไหนเอ่ย ประตูเปิด ประเด็นคือเราจะเอาวิธีไหนเพื่อไปกระโดดจับโซ่ อ๋อประตูเปิด ถ้าอย่างนี้แล้วระหว่างเราเพิ่มระดับน้ำเรารีบวิ่งเข้าประตูทันไหม ทันไหม ทันก็เหี้ยแล้ว หรือใต้น้ำมันมีที่ดึงอะไรอีกแบบเมื่อกี้ปะ เรากดตรงนี้เลยได้ไหม อ๋อกดตรงนี้เพื่อลดระดับแต่เราจะจมน้ำตายอะไรเหี้ย ตรงนี้ก็คือเป็นปุ่มเดียวกันนั่นแหละสามารถเพิ่มลดระดับน้ำได้ ประเด็นคือมันมี2วิธีตอนนี้คือเราจะเข้าไปในประตูนั้นตอนน้ำขึ้นหรือน้ำลง ไอตอนน้ำขึ้นแม่งไม่ทันเว้ยเปิดฝาเพื่อวนกลับไปที่เดิมฉะนั้นแล้ว น่าจะต้องกดสวิตช์นี้แล้วก็จังหวะน้ำลงน่าจะเข้าทันเหรอมันจะว่ายทันเหรอวะ ไปเร็ว แค่เนี้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้มีอะไรเลยเรามัวแต่ไปพะวงกับเรื่องโซ่ตรงนั้นเมื่อกี้ มันเอาโซ่มาหลอกเราเว้ย เอา ทำไมแสงมันหายไปอย่างนั้นนะ มันเหมือนข้างนอกมันเหมือนมีอะไรสักอย่างเลยอะ ไฟชงไฟฉายอะไรก็ไม่มี เราขึ้นมาแล้วมึงจะไป มันก็ไม่มีอะไรเอาอะไรเข้ามาด้วยได้นี่หว่า แต่ไอโซ่นี่แม่งหลอกกูจังเลยอะโซ่มัน มาดึงความสนใจเรามากเกินไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงเอาตู้ไปลอยเพื่อเกาะโซ่โอเค ก็คือที่กูเปิดประตูทั้งหมดมาเพื่อ เอาตู้ด้วยเหรอไปลอยเพื่อมาเกาะโซ่เงี้ยเหรอ ชิบหายแล้วคิดเยอะไป สุดท้ายก็โซ่อ๋อโซ่คือช้อยหลัก แต่การเข้าประตูคือช้อยรองประตูยังเปิดอยู่ฉะนั้นแล้วเราเอา ไอ้หีบเนี่ยโยนลงไปแล้วก็ไปเปิดน้ำแล้วก็ขึ้นมาเกาะโซ่เหมือนเดิมเอาวางไว้ตรงโซ่เลยเนี่ย แล้วก็ไปเปิดน้ำยังไงมันก็ต้องลอยแค่นั้นเอง เนี่ยมึงหลอกกูให้กูเขวไปเรื่อย เนี่ย สุดท้ายแล้วก็ต้องมาเกาะโซ่ โอ้ ชีวิต ขึ้นยังไงวะน่ะโอ้ขึ้นได้ขึ้นได้ ว้าว อุ้ยอ๋อรถไฟเหรอ โหมันอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมค้ามนุษย์ นี่ไงนี่ไงแสงที่นั่นน่ะ อ๋อเราสามารถจุกได้ครับเพราะมันมีเงาใต้ท่ออยู่ เราต้องรอมันกลับก่อน ทางไหนอะ ชิบหายแล้ว อย่านะ เฮ้อ ไอ้เหี้ยเอ้ยกระสุนไฟฟ้า เฮ้อตกกูเป็นเบ็ดเลยชิบหาย โอเคเราต้องหมุนหน้าเมื่อกี้ ก็คือถ้าไม่ตายแม่งก็ไม่เข้าใจ <laughs> แค่นั้นเอง โอเครอ กดแล้วหมุนหน้าเพื่อเอากรงนั้นลงมา จะทันได้ไงวะ มันไม่ทันโอ้ เฮ้ยแต่มันหมุนค้างนี่เราสองรอบได้นี่รอบละครึ่งโอเค อุ้ยอุ้ยไฟเกือบโดนหน้า อ๋อมันเป็นรถไฟขนมนุษย์ ไอ้ขนพวกซอมบี้พวกนั้นอะ โอเครอบแรกเราเอาครึ่งหนึ่งก่อน กดล่างนะกดล่างอย่าลืม โอเค รอบแรกครึ่งเดียวก่อน แล้วไงอ่ะ อ๋อมันมีรูไอ้เหี้ย <laughs> มันมีรูข้างหลัง โอ้มันสุดซอยเลยนี่หว่า โหถอนหายใจดังฟู่เลย โอเคมันสุดซอย คนนึกว่ามันจะไม่ถึงไม่เหลือที่ยืนให้กูเลย ไปเร็ว โอ้ไม่ทันอุ้ยทันพอดี เห็นกล่องวางขวางทางไม่ได้เลยว่ามันต้องมีอะไรให้กูใช้ จะบอกนะจะล่วงอ่ะ ไม่ล่วงสิอุ้ย ล่วงแต่ไม่เป็นไร ลุดโซ่ลงไป จากดาดฟ้ามุ่งสู่ ชั้นใต้ดินใช่ไหมเนี่ย ฮึบ โอ้ยมันก็ไม่มีไฟชงไฟฉาย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ อุ้ยโอ้ยตกใจตกใจไฟช็อตไอ้เหี้ย โอ้ ไฟช็อตเฉยๆไม่มีอะไร อุ้ยหมา อุ้ยไฟช็อตไอ้เหี้ยตกใจสองทีด้วย ไม่เห็นอุ้ยแต่หมามัน ทำไงมันก็ต้องไปไม่ใช่เหรอ เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น ฮะ มันวิ่งไล่อะไรอ่ะ เมื่อกี้หมาวิ่งไล่อะไรอ่ะ เอาไอ้เหี้ย เอาแดกยับเลยเอาหิวข้าวเหรอ ไม่มันอีกนิดเดียวมันจะถึงแล้วยังไงวะเดี๋ยว หรือว่าถ้ามันเห่ามา เราก็ซ่อนในน้ำก่อน เฮ้ยหมามันดำน้ำไม่ได้เนี่ย อ๋อ ถ้าเราล่อหมา ล่อพ่อไงไอ้เหี้ยแดกกูแล้วชิบหาย แต่หมามันดำน้ำไม่ได้โอเค เราล่อให้มันไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราค่อยว่ายกลับ โอเค เฮ้ยเราว่ายเร็วกว่ามาดิไอ้น้อง แล้วเราก็จุกใต้น้ำไปใช่ไหม มาดิหนุ่ม ไปแล้วพอไปแล้วไอ้หนุ่ม ว่ายน้ำไม่ได้เหรอ ว่ายน้ำไม่ได้เหรอ ว่ายน้ำไม่ทันพี่เหรอ ความเร็วมันต่างกันไอ้หนุ่ม ทันทันทันอย่างนี้ทันอย่างนี้ทัน ทัน นี่ไงล่ะ โอ้ระวังไอ้เหี้ยไปฝูงเลย โอ้ ไอ้เหี้ย โดดสิเฮ้ย ไปสิไปสิ เฮ้ยมันจะไปทันได้ยังไงล่ะขึ้นรั้วขึ้นรั้ว ลุมแดกเป็น Resident Evil เลย อย่าเพิ่งเห่าหมายถึงว่าประตูเมื่อกี้ มันจะต้องดึง 3-4 ทีเลยอะ ไปเร็ว เราดึงเสร็จเราต้องขึ้นรั้วก่อน แล้วโดดลงเพื่อรอมันกลับมาฝั่งนี้ โอเค พอมันกลับมาเราก็ไปดึงต่อ เร็ว อ๋ออีกรอบนึง ไอหมาโง่มึงมาดิ มึงมาดิไอหมาโง่ อีกตัวนึงไปไหนโอเคครบ มาเลยไอหมาโง่ ไม่ทันกูหรอกไอหมาโง่ เสร็จแล้วเข้าไปเร็ว อ๋อ โอ้ ไอหมาโง่แกทำฉันดูแย่ โอ้